เหมือนมีพายุมาเลยอะหาที่หลบก่อนเร็ว
อีกแล้วเหรอ
ผู้ชายหนึ่งคนค่ะ มัน
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยตายหมดเลยเฮ้ย เอายังไม่ตายโอ้วิกหลุดวิกหลุดแค่วิกหลุดเฉยๆยังไม่ตาย อุ้ยโป๊อะเขารู้หมดแล้วว่าฉันใส่วิกอะไม่นะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
อะไปดู shower
โอ้ไม่เป็นไรเราอยู่ไกลตรงนี้เราสามารถ ซุกหัวได้ ตรงนี้หลบได้อุ้ยมีคนตายต่อหน้าเราเลยอะ อุ้ย
หายไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยฉันชอบคนนี้จังเลยเขาดูมั่นใจจังเลยว่าเขาอะอ๋อเขาหลุด <laughs> กำลังจะบอกว่าเขาดูมั่นใจอ๋อเขาหลุดคนดีอะอยู่ที่ไหนก็ไม่ตายเนาะแต่ถามว่าอยากมาอยู่กับคนชั่วๆอย่างฉันจริงเหรอมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตายหมดดงเนี่ยฉันจะบอกให้ อยากเต้นอะขึ้นไปเต้นด้วยได้ไหมเนี่ย วาย ฉันบอกแล้วว่าพวกจะจะตาย <laughs>
พี่คิวยังรอดอยู่ใช่ไหมพี่
ยังรอดอยู่พี่ยังรอดอยู่
หมอยกแผงวะนะ
สวย
ไปครึ่งแผงครึ่งแผงครึ่งแผง เอ้า
อีเอาว่ะ
เฮ้ยรอดว่ะ รอดเฉย เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมหมอกลงอะ
ไม่บอกลง Silent Hill Silent Hill
เอา Silent Hill อ่ะใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ระวังระวังพีระมิดเฮดพีระมิดเฮด
เฮ้ยไปทำพิเทส
เอ้า
เออ
ตึ
โอ้
งตึงตึง
ไม่สนน่ะ ไม่สนน่ะจะเล่นไอ้นี่
โอ้ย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 เอลซ่าเอลซ่า
ฉันจะเล่นไอ้นี่ฉันไม่สน Let it go Let it go
เอ้ยขึ้น แล้วพอดี
Can't hold it back anymore Let it go Let it go
เอ้ยก็
It's gone I don't care what to go to say เออเอาเดี๋ยวเอ๊ะ เอ็นมาดูจอแม่ดิ ทำไมแม่ยังนั่งได้อยู่อ่ะ ทำไมอ่ะทำไมฉันยังนั่งได้อยู่อ่ะ กิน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีแอปเปิลไม่มีแอปเปิลแต่ไม่มี
กิน กินก็ไม่ช่วยแล้วตอนนี้กินก็ไม่ช่วยแล้วเออ เลือดลดไวมากเลือดลดไวมากเลือดลดไวมากแต่ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ช่วยด้วย
แม่กระโดดแม่กระโดด
เออกระโดดได้แล้วกระโดดได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
แล้วมันจะได้ได้แล้ว
นั่งอีก เอ็ดไม่ไหวแล้วอุ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาวอะหนาวมาอยู่ใกล้ๆแม่หน่อยหนาว กินแอปเปิลก่อนมันมันกินได้กี่รอบวะเนี่ยมันกินได้กี่รอบวะเนี่ย
เออสองรอบมั้งแม่
สองเอาชิบหายแล้วหมด กินไม่ได้แล้วอะ
หมดหมดโควต้า
หมดโควต้าแล้วเฮ้ยได้อยู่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 เดี๋ยวกินเพิ่มกินเพิ่มกินเพิ่ม เฮ้ยรอด
อุ๊ยอุ๊ยรอดอุ๊ยลั่นรอดด้วย
เฮ้ยรอดว่ะ คือเมื่อกี้ทุกคนมันติดแอนิเมชันกินแอปเปิลอยู่เว้ยคิวก็เลยกระโดดไม่ได้คิวเลยนึกว่ามันติด <laughs>
อุ้ยแม่คอนโดบ้านหรูบ้านหรูมากเลย
อุ้ยบ้านใหม่ อุ้ยบ้านหรู อ่ะเชิญเลยค่ะทุกคนเชิญเลยค่ะทุกคนอันนี้บ้านของเราเองนะคะซื้อมาประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะลดราคาเนาะเดี๋ยวขอกินกินแอปเปิลแป๊บนึงอะฝนตกเหรอ
ใช่เหรอ
หรือเปล่าคิดไปเองคิดไปเอง
อุ้ยแม็กดำแม็กดำแม็กดำ
กินแอปเปิลแป๊บนึง
อุ้ยชีวิตจอแบนคุณแม่ค่ะ
อุ้ย ไม่มีจอนูนเหรอมีจอแบนเหรอ
ใช่มีแต่จอแบน
อุ้ยมีที่ผิงไฟด้วยอะเตาผิงไฟ
ถ้าจอนนก็ครับพี
ดูเตาผิงไฟดิ เฮ้ยอะกินแอปเปิลตรงนี้แหละนั่งกินแอปเปิลตรงนี้ อร่อย ฉันมีฝาแฝดด้วยนี่นางฝาแฝด มีแอปเปิลเหมือนกันไหม เดี๋ยวแอปเปิลมาสิ
อุ้ยแม่มีห้องรับชั้นสองด้วยแม่
อุ๊ยฝนกดอีกแล้ว
คนไปอีก
ใครไปทำให้พี่ฝนเขาโกรธขนาดนั้นวะฉันไม่เข้าใจตรงนั้นน่าจะอุ่นอะไปนั่งด้วยดีกว่า มาฉันขออยู่ด้วยคนสิมิดมีเพื่อจะไม่ตายอีกรอบใช่ไหม
ไม่น่านั่ง น่าจะเผาแล้วเนี่ย
<laughs> เผาทั้งเป็น
โอ๊ยโอ๊ยแม่แม่ข้างบนข้างบนมันมีรูแม่
อุ้ยอุ้ยข้างบนมีรูนี่ว่ะเอาฉันออกไปจากที่นี่ สบายจังเลยอ่ะอุ้ยมีสระด้วยอ่ะเอสแม่อยากไปริมสระตรงนั้นน่ะ
อะอะอะไรริมสระนะแม่ขออีกรอบหนึ่ง
แม่อยากไปเล่นริมสระตรงนั้นน่ะต่อให้ตายก็ตามออกไปยังไงวะเนี่ยอยากไปหลังบ้าน
นี่นี่นี่แม่ทางนี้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 
ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่
ฉันจะไปเล่นริมสระตรงนี้
อุ้ยถูกสไลเดอร์
เงี้ยว
แม่เขาบอกว่าจมเราดำน้ำหลบฝนได้อุ้ยได้ก็แย่แล้วได้ก็แย่แล้วแม่ดำน้ำหลบฝน
อืม อะไรนะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได
ทำไม้อ่ะ ไม่นะเฟย่าเธอจะตายนะ
จมน้ำ
<laughs>
<laughs>
เธอไม่มีแอปเปิ้ล แรงขึ้น แรงขึ้นอีก แรงอีก
อ่ะเฮ้ย
อืม นี่
อุ๊ยไปยิงกันค่ะ
เหมือนมีพายุมาเลยอะหาที่หลบก่อนเร็ว
อีกแล้วเหรอ
เรามีไม่กี่ที่หรอกโอ้ดู <laughs> จะเข้าไปได้ไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้วพายุมาแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยมาตลอดเลยนะคุณพี่
รับอะไรดีคะ รับ
สักพักน้ำท่วม
อะไรดีคะ รับอะไรดีคะ ผู้ชายหนึ่งคนค่ะมัน
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยตายหมดเลย เฮ้ย
ไม่ได้
<laughs> เอายังไม่ตายโอ้วิ่งหลุดวิ่งหลุดแค่วิ่งหลุดเฉยๆยังไม่ตาย
อุ้ยลืม ลืมหัวลืมหัวล้าน
อุ้ยโป๊อ่ะเขารู้หมดแล้วว่าฉันใส่วิกอ่ะ
ไม่นะ
ไม่นะ เฮ้ยไอ้ทอร์นาโดมันทำเราโป๊อ่ะแก
โอ้ยไม่น่าเลยลงแรงเกินไป
เขารู้กันหมดแล้วว่าฉันใส่วิกเนี่ย
หัวล้านเลย
<laughs> อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งรำคาญ <laughs> ว่าคนหัวล้านไม่ดี โอ๊ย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 อย่าเพิ่งตายลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน ลุกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลุก ลุกขึ้นมาก่อน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันเร็วมากแม่ มันเร็วมาก
แม่ควงสว่านกลางอากาศอะเมื่อกี้แล้วแม่ก็แล้วแม่ก็รอดอะ ได้ไงอะ
อุ้ยแม่แม่หัวเงาจัง
<laughs> เอ็ดหัวเหลี่ยมจังลูกทำไมหนูหัวเหลี่ยมจังเลยลูก
อุ้ย พี่จะกลับ หาย หน้ากากด้วยเกี้ยงเลย
แล้วกลายเป็นอะไรแล้ว
หมดแล้วความน่าเกรงกลัว
ทำไม ทำไมแม่จะไปกดพิมพ์ตลอดเลยวะ อ้าวมิมิฟเธอก็ใส่วิกเหมือนกันเหรอ
บีบแขนจะไปไหนอะ
โอ๊ย ไม่อยาก reset อะอยากเล่นแบบนี้แหละ <laughs> เล่นหัวล้านอย่างนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครขี่ใครขี่เมื่อกี้
เอสเองเอสเอง
โอ้ตกใจหมดเลยเกือบทับแม่ไอ้เต้ย
แม่แม่มีแมคโครว่างแมคโครว่างแมคโครว่าง
ฮะ
มีแมคโครอยู่ข้างล่างแม่แมคโครแมคโคร
ใครเล่นอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ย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 
อุ้ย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 ทอร์นาโด
ใครขับก็ขับเลยนะใครขับก็ขับเลยนะ
ทอร์นาโด
สละเรือ
ทอร์นาโด ทอร์นาโด รันอยู่ไหนอะรัน
น้องอยู่ข้างหน้าพี่คิวดูน้องสิ
รัน <laughs> รันมันเกิดอะไรขึ้นรันสามารถ
มัน ไม่ได้เอาแค่วิกลงไปอ่ะมันเอาแขนน้องไปด้วยอ่ะ
<laughs> มันเอาแขนรันไปด้วย
เออ
พี่กำลังปีนหัวรันอยู่
มีลองมันกระโดดขึ้นหัวน้องดูสิพี่
รัน
อย่าผลักน้อง
<laughs>
อย่าผลักน้อง
ใครอะไอ้เกลือปะเนี่ย ใครอะ
แม่คุณรับโลกไปแล้ว
อ้าวรันรันล่วงมาแล้ว
ไร้กาด
อุ้ยทอร์นาโดมา
ไร้กาดจริงๆ
อุ้ยอ้าวไอ้นี่วางแผนรอบปลงพระชนดีนะฉันรู้ทัน
พี่น้องโดนแผนแผนตืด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 ฆาตกรรม
ใคร ใครขี่รถเมื่อกี้ใคร
น้องโดนฆาตกรรม
ใครขี่รถ
ไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้
หันคือกำลังหันมุมกล้องให้มันเห็นทอร์นาโดว่ามันทางไหนแล้วก็ล่วงว้าว
วางแผน ฆ่าฉันเหรอ เร็วไปล้านปี นารุโฮโต
อะไรสึนามิอีกแล้วพี่
สึนามิ สึนามิ มันมาแล้วสึนามิ
จะที่สอง
ทือดือทือดือทือ ทือดือ ทือ Every night in my dream
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์
I see you โอ้รันรันรันมารันรันยืนรันยืนนะพี่อยู่ข้างหลัง
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
โอ้โห ร้องเหมือนมากมั้งเสียงเนี่ย
นั่นน่ะ
โอ้โหแม่
I feel you ฮะ
เออคนไปฝั่งนี้มั่งก็ได้ฝั่งนี้อยู่กับไอ้เกลือสองคน ไม่เอาแล้วขี้เลื้อจะติดแล้ว
Feel you
โอ้
โอ้
เกลือ
wherever you are I believe อ้าวใครเราเรียนตาย อีนินตายแล้ว
อยู่กับไอ้เกลือก็ไม่รอด
ทำไมฉันรอดคนเดียวเหรองง กินแอปเปิลแป๊บ วะเอออยากนั่งกระเช้ารอบนี้ต้องไม่ตาย จะนั่งกระเช้า
ระวังน้ำหนักเกินนะแม่
<laughs> กระเช้าไม่น้ำหนักเกินแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วแม่งกระเช้าสีเหลืองเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนสีบ้างดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าแล้ว
โอ๊ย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 
โอ้ย
เขียวก็ได้เขียวก็ได้ไปด้วยไปด้วยเอ้าไปด้วยไปด้วย
อยู่กับพี่ดี อยู่บน แม่กระเช้านี้มีพี่ดีกับเกลือโอ้ยไม่ใช่ด้วยว่ะ
ไปด้วย อ้าว เอ้ยเอ้ยทำไมกระเช้านี้มันหลงเหลงจังเลยอะ
ไม่จะนั่งจะนั่งห้ามนั่ง
อย่าอย่าวิ่งดิกระเช้าเดี๋ยวกระเช้าตกอยู่เฉยๆไม่ โอ๊ยกระเช้าฉัน <laughs> ทำไมมันโหอย่างเงี้ย
น้ำหนักเก
ทำไมิมันเป็นอย่างเงี้ยกระเช้าอันนี้
น
เอ้ย กระเช้าฉันหมุนสามร้อยหกสิบองศาอยู่เฉยๆกันสิวะ โอ๊ย
กระเช้าแม่หมุนติ้วเลยอะหมุนไปพัดลมเลยอะ
เอามันหมุนติ้วอ่ะมันมีคนแกล้งอยู่เนี่ยมันเล่น โอ้ยช่วยด้วยโดนแกล้ง ขอให้ไอ้คนแกล้งมันกิ้งตก ขอให้มันตกลงไปตายเออมา
แม่แม่แม่ไฟไหม้แม่ไฟไหม้
เขาหยุดแล้วกูวิ่งต่อเขาหยุดแล้วกูวิ่งต่อ
แม่ไฟไหม้
<laughs> เขาหยุดแล้วก็ตากูวิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรอดรอดว่ะ จะไม่รอดถ้าไม่ลงตอนเนี้ย <laughs> ต้องลงก่อน
แม่แม่แม่ต้องลงแล้วไม่ต้องลงแล้ว
โอ้ยมีคนโป๊แก อีโรคจิตแต่งตัวโป๊ <laughs> Every night in my dream I see you น่าเกลียด <laughs> ทุเรศอย่ามายุ่งกับฉัน คนโรคจิต
เขาคือไททันแม่เขาคือไททัน
โอ้ไททันวิปริตวะแก เกลียดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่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 รู้ไม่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 ชี้ไม่ชี้ไม่ชี้
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
รันรอดอยู่ไหมรัน
แม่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 
อ้าวรันอยู่นี่เองเหรอ
แล้ว
รัน ตายแน่
อุ้ยอุ้ยเกือบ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 
<laughs> อุ้ยเขารู้ตัวว่ะเฮ้ย
เฮ้ย แผนฆาตกรรมอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันเปล่าน่ะฉันเปล่าฉันเป็นโรคชักกระตุกน่ะ
น่ะ
ฉันเป็นโรคชักกระตุก
เอาจริงว่า ทำไมทำไมทุกคนจะฆาตกรรม
โอ้